เรื่องเล่าเรารักประวัติศาสตร์
วัดยานนาวา พระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ติดถนนเจริญกรุง แขวงยานนาวา เขตสาทร กรุงเทพมหานคร เป็นวัดโบราณมีมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา เดิมชื่อวัดคอกควาย เนื่องจากมีชาวทวายมาลงหลักปักฐาน อาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก และชาวทวายจะนำกระบือที่เลี้ยงไว้มาทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน หมู่บ้านบริเวณนั้นจึงได้ชื่อเรียกกันต่อมาว่า บ้านคอกควาย ในสมัยกรุงธนบุรี ได้รับการยกฐานะวัดคอกควายขึ้นเป็นพระอารามหลวง เรียกชื่อใหม่ว่า วัดคอกกระบือ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ทรงสร้างพระอุโบสถขึ้นมาใหม่ ครั้นถึงรัชกาลที่สาม ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ปฏิสังขรณ์และสร้างเรือสำเภาพระเจดีย์แทนพระสถูปเจดีย์ทั่วไป เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เห็นรูปแบบเรือสำเภา ซึ่งกำลังจะหมดไปจากเมืองไทย จึงได้เปลี่ยนชื่อจากวัดคอกกระบือเป็นวัดยานนาวา ด้านในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเพื่อเป็นที่สักการะของพุทธศาสนิกชนสืบไป นอกจากนี้ยังมีพระเจดีย์องค์ใหญ่และเล็กอยู่ในลำสำเภารวม2องค์ ที่ห้องบาหลีมีรูปหล่อของพระเวสสันดรกับพระกันหา บริเวณท้ายเรือชาลีประดิษฐานอยู่ อันเนื่องมาจากเนื้อความในมหาชาติคำหลวง ที่พระเวสสันดรโน้มน้าวใจพระโอรสพระธิดา ให้อุทิศตนร่วมกับพระบิดาสร้างมหากุศล เสมือนเรือสำเภาใหญ่ พามนุษยชาติข้ามโอคะสงสารไปสู่พระนิพพาน ด้านหลังบานประตูในพระอุโบสถ ซึ่งสร้างในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง มีภาพจิตรกรรมสำคัญที่รัชกาลที่สามโปรดเกล้าให้วาดขึ้น คือรูปกระทงใหญ่ ตามแบบที่ทำในพระราชพิธีลอยพระประทีป และโถยาคูตามแบบอย่างที่ทำเลี้ยงพระในพระราชพิธีศาสตร์ในรัชสมัยของพระองค์ ในปีพุทธศักราช 2530 วัดยานนาวา ได้ก่อสร้างอาคารมหาเจษฎาบดินทร์ในวาระมหามงคล ครบรอบ 200 ปี พระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นอาคารอเนกประสงค์ทรงไทยสูง3ชั้น ประดับด้วยยอดปราสาท5ยอด ใช้เป็นศาลาการประเรียนบำเพ็ญกุศล ปฏิบัติธรรม และเป็นหอประชุม นอกจากนั้น วัดนี้ยังสร้างหอพระไตรปิฎกเป็นอาคารทรงไทย3ชั้น ประดับยอดปราสาท3ยอด ใช้เป็นห้องสมุด มีทั้งหนังสือทั่วไปและหนังสือธรรมะ และยังเก็บรักษาตู้พระไตรปิฎกเขียนลวดลายลงรักปิดทองของโบราณ วัดยานนาวาพระอารามหลวง ปัจจุบัน มีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิระโมลี ทองศูนย์สุริยะโชโต เป็นเจ้าอาวาส แวะไปย่านสาทรครั้งใด อย่าลืมไปสักการะนมัสการพระบรมสารีริกธาตุณสำเภาเจดีย์ที่วัดยานนาวานะครับ